รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี คึกคักงานเกษตรปิ่นฟ้าฟาร์มครั้งที่ 5 ท่องเที่ยววิถีเกษตรแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานี วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2560 ผู้สื่อข่าวรายงานจากปิ่นฟ้าฟาร์ม ตำบลคูขวาง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี พบนายนพดล ลัดดาแย้ม หรืออดีตสจ.ตุ้ยคนดังเมืองปทุมธานี เจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์ม จัดกิจกรรมงานเกษตรปิ่นฟ้าฟาร์มครั้งที่ 5 ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2567 ได้มีพี่น้องประชาชนนำบุตรหลานมาเที่ยวงานปิ่นฟ้าฟาร์มกันอย่างมากมาย ส่วนบรรยากาศภายในปิ่นฟ้าฟาร์มได้มีผู้ปกครองได้นำบุตรหลานและครอบครัวมาเที่ยวชมปิ่นฟ้าฟาร์ม แหล่งท่องเที่ยววิถีเกษตรแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานี บางท่านมาเป็นหมู่คณะ บางท่านมาเป็นครอบครัว บางท่านมาเป็นคู่ทำให้บรรยากาศภายในปิ่นฟ้าฟาร์มลาดหลุมแก้ว วันนี้เป็นไปด้วยความคึกคัก มีสินค้าเกษตรราคาถูก มีการโชว์สัตว์แปลก สินค้าจากชุมชนนำมาจำหน่ายกันหลายร้าน นอกจากนี้ยังมีสถานที่จอดรถปรับปรุงใหม่ สะดวกสบายไว้รับรองพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานเกษตรปิ่นฟ้าฟาร์มครั้งที่ 5 มาทานก๋วยเตี๋ยวอิ่มท้อง ก็เดินย่อยถ่ายรูปเดินเล่น หรือชมสัตว์ เลือกได้ตามสบาย มีโซนของสัตว์เล็กๆ ให้กับป้อนอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นไก่ น้องปลา ม้า งู กิ้งก่า เต่า หมูแคะ แพะ นกแก้วมาคอส นกยูง นกกระจอกเทศ และน้องกระต่าย ไม่ต้องไปเบียดกับใครโป้ง สะดวกสบาย ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายนพดล ลัดดาแย้มเจ้าของปิ่นฟ้าฟาร์มกล่าวว่า ทางปิ่นฟ้าฟาร์มได้จัดกิจกรรมงานเกษตรปิ่นฟ้าฟาร์มขึ้น 2 วันระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของหลายๆคน ได้มีผู้ปกครองมาเที่ยวที่ปิ่นฟ้าฟาร์ม วิถีเกษตรแห่งเดียวในจังหวัดปทุมธานี มีสินค้ามากมาย ไว้รองรับพี่น้องประชาชน การจัดงานในครั้งนี้ พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก กระผมอาจจะจัดงานปิ่นฟ้าฟาร์มขึ้นทุกเดือน ขอให้คอยติดตามที่เพจปิ่นฟ้าฟาร์ม โดยจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป สารัตน์แก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี